เลิกคิดนะครับสำหรับคนทำงานการเมืองหรือพรรคการเมืองว่าคนจนคือเผ่าพันธุ์ที่ต้องการได้เงินแล้วไม่สนใจรัฐบาลผมว่าไม่ใช่
ครับ
แล้วดูคนที่พยายามพูดตอนนี้นะนักการเมืองที่พูดทั้งหลายว่าโอ๊ยมันต้องมีรัฐบาลเร็วๆเลยนะ แต่ละคนเนี่ยนักการเมืองรวยๆนั่นแหละอันนั้นแหละคือความเป็นจริงแล้วก็อ้างว่าคนจนอยากมีรัฐบาลอย่าดูถูกคนจนพูดเลยว่าอย่าดูถูกคนจน
เร่งตลอด ฮะ
นับถ้าคุณอยากจะให้มีการเร่งรัฐบาลเร็วๆไล่ก้าวไกลคุณตรงไปตรงมาซื่อสัตย์กับตัวเองอย่ามาแบบเหมือนกับว่าดูถูกคนจนว่าคนจนมันอยากได้รัฐบาลคนจนมันไม่สนใจใครเป็นรัฐบาลมันก็เอาข้ามขั้วรัฐบาลก็เอา
อืม
เลิกดูถูกคนจนแบบไปเลยก็ได้อย่าดูถูกหัวใจคนจนให้มากเกินไปว่าคนจนเป็นคนที่ต้องการเอาแค่เงิน
อืม
ไอ้คนที่พูดอย่างนี้แหละดูถูกประชาชนคนจนขอรัฐบาลไหนก็ได้ขอให้มีเงินให้เรา การเลือกตั้งครั้งที่แล้วมันบอกแล้วนะคนที่คิดอย่างนี้ผิด
อืม
นะครับคนที่คิดว่าแค่มีนโยบายเรื่องเงินประชาชนจะเลือกเนี่ย มีหลายพรรคนะครับ แพ้ราบคาบการเมืองรัฐบาลเพียงเพราะจะเอาเงินเนี่ยมันไม่ใช่อีกต่อไป
อืม
อย่าลืมว่าฝ่ายพลเอกประยุทธ์และพลังประชารัฐมีนโยบายแจกเงินเยอะมากมา4 ปีแล้วนะ
อ๋อใช่เขาแจกมาตลอดเลย
ไม่มีอำนาจเลยเนี่ยเขาก็ไม่ได้แจกสักบาทนะครับไอ้คนที่แจกเนี่ยคิดว่าตัวเองแจกแล้วจะชนะใจประชาชนเนี่ยผลการเลือกตั้งก็ไม่ใช่ พลังประชารัฐรอบที่แล้วได้100รอบนี้เหลือ40รวมไทยสร้างชาติได้35
อืม
40ภูมิใจว่าโอ้โหมันดูดจากพรรคไหนกันมาบ้างนะครับ
อืม
ย้ายจากพรรคไหนกันมาบ้างเพราะฉะนั้น เลิกคิดนะครับสำหรับคนทำงานการเมืองหรือพรรคการเมืองว่าคนจนคือเผ่าพันธุ์ที่ต้องการได้เงินแล้วไม่สนใจรัฐบาลผมว่าไม่ใช่
ครับ
แล้วดูคนที่พยายามพูดตอนนี้นะนักการเมืองที่พูดทั้งหลายว่าโอ๊ยมันต้องมีรัฐบาลเร็วๆเลยนะ แต่ละคนเนี่ยนักการเมืองรวยๆทั้งนั้นนะอันนั้นแหละคือความเป็นจริงแล้วก็อ้างว่าคนจนอยากมีรัฐบาลอย่าดูถูกคนจนพูดเลยว่าอย่าดูถูกคนจน
เร่งตลอด ฮะ
นับถ้าคุณอยากจะให้มีการเร่งรัฐบาลเร็วๆไล่ก้าวไกลคุณตรงไปตรงมาซื่อสัตย์กับตัวเองอย่ามาแบบเหมือนกับว่าดูถูกคนจนว่าคนจนมันอยากได้รัฐบาลคนจนมันไม่สนใจใครเป็นรัฐบาลมันก็เอาข้ามขั้วรัฐบาลก็เอา
อืม
เลิกดูถูกคนจนแบบนี้ได้แล้วครับ
อืม
ถ้ารัฐบาลข้ามขั้วอาจข้ามขั้วมีใครก็ไม่รู้ท่านผู้ชมจินตนาการเองแล้วกัน
อืม
นะครับจะมีใครก็ตามแต่แล้วท่านนึกถึงคนที่ท่านไม่ชอบทั้งหลายไปอยู่ในครม.ท่านคิดว่าเอกชนเขาเชื่อมั่นนะครับ
อืม
คิดว่าเอกชนเป็นคนโง่ครับ
อืม
สมมติในการตั้งรัฐบาลชุดหน้านะครับไม่มีก้าวไกลและมีพรรคอื่นที่เคยอยู่พลเอกประยุทธ์มาแทน
อืม
คนที่อยู่มีใครมั่ง
อืม
เราไม่ต้องพูดชื่อ
อ่า
ทุกคนจินตนาการได้หมด และเชื่อมั่นได้เหรอครับ พลังประชารัฐจะเอาใครเป็นรัฐมนตรี
อืม
รวมไทยสร้างชาติจะเอาใครเป็นรัฐมนตรี นะครับ ภูมิใจไทยจะเอาใครเป็นรัฐมนตรี
อืม
ลองจินตนาการ แล้ว ตอบตัวเองอย่างตรงไปตรงมาว่าตัวละครที่แต่ละท่านนึกในใจท่านเนี่ย คนเหล่านี้คือคนที่จะสร้างความเชื่อมั่นให้เพิ่มขึ้นอย่างนั้นหรือ
อืม
อันนี้เรายังไม่ต้องพูดถึงเพื่อไทยนะครับเพราะว่าเขายังไม่ได้บอกเขาจะเอาใครเป็นรัฐมนตรี
อืมอืมใช่ใช่
นะครับเดี๋ยวมันจะไม่เป็นธรรมแต่ว่าเอาเฉพาะคนที่เขาจะดึงมาถ้าไล่ก้าวไกลก้าวไกลไม่อยู่เนี่ย
อืม
มันก็ต้องเป็นภูมิใจไทยรวมไทยสร้างชาติพลังประชารัฐประชาธิปัตย์ ท่านก็สแกนไปนะครับท่านผู้ชมก็สแกนว่าแต่ละพรรคเนี่ยเขาจะเอาใครเป็นรัฐมนตรีผมเชื่อว่าท่านนึกออก แล้วท่านตอบตัวเองตรงๆว่าคนที่แต่ละพรรคจะเสนอมาเป็นรัฐมนตรีเนี่ย เห็นเราสร้างความมั่นใจได้เหรอไม่ได้เป็นการโจมตีตัวบุคคลเพราะว่าประชาชนประเมินเองได้นะครับว่า
อ่า
แต่ละพรรคเป็นยังไงจะเอาใครเป็นรัฐมนตรี
อืม
มันไม่ยากครับ
ใช่ใช่อีกส่วนหนึ่งนะอาจารย์มี
ตั้งคำถามไงว่ามันเกิดอะไรขึ้นทำไมคนบางกลุ่มมีความต้องการให้เลือกนายกเร็วเหมือนกับฝั่งรัฐบาลเก่า
อืม
มันประหลาดไหมครับณเวลานี้พรรคที่ชนะอันดับหนึ่งบอกว่าเขารอได้
อืม
คนชนะอันดับหนึ่งคนที่สูญเสียที่สุดเลยนะ เขาควรจะได้เข้าไปอยู่ในทำเนียบ
อืม
เขาบอกว่าเขารอได้ ส่วนไอ้คนที่แพ้เขาบอกว่าเร็วเถอะเร็วเถอะเร็วเถอะ
<laughs> รีบเร่งเขาจัง
รีบเร่งจังแล้วมันมาถึงจุดที่รีบเร่งจังจนถึงจุดที่ไม่ว่าจะเป็นฝ่ายประยุทธ์กับไม่ใช่ฝ่ายประยุทธ์เนี่ยคิดตรงกันว่าเร็วเถอะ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 
อ่า เออ
มันแปลกไหมครับเรื่องนี้กลุ่มที่อยากให้เร็วเนี่ยใจตรงกับฝ่ายพลเอกแล้วหนึ่งในนั้นมันคือเรื่องนี้
อยากได้นายกตั้งรัฐบาล
เร็วๆแล้วกลายเป็นมีแต่ก้าวไกลกับเป็นธรรมที่บอกว่าเรารอเป็นประเด็นว่าถ้าไม่มีรัฐบาลประเทศเสียหายแต่วิโรจน์ตั้งโจทย์อีกกับอีกอันหนึ่งที่มันสะท้อนว่าเขาเป็นคนฉลาด
เออ
ก็คือโจทย์ใหม่ว่าแล้วถ้ามีรัฐบาลเร็ว
อืม
แต่เป็นรัฐบาล